เรียนจบมาทำ YouTube ดีไหม ต้องพบเจออะไรบ้าง และมีอุปสรรคอะไรบ้าง วันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ตลอดช่วงเวลาเกือบ หนึ่ง ปีที่ผมทำ YouTube เป็นหลักหลังจากที่เรียนจบมาครับ ผมเชื่อนะครับว่าการทำ YouTube เนี่ยเป็นหนึ่งในเรียกว่าความฝันของคนรุ่นใหม่ในสมัยนี้หรือว่าแม้แต่เด็กๆนะครับถ้าไปถามว่าเฮ้ยอยากทำอาชีพอะไรในอนาคตนะครับยูทูบเบอร์ก็น่าจะเป็นหนึ่งในอาชีพที่ถูกตอบขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับว่าตลอดเวลาที่ผมทำ YouTube มาตลอดเกือบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับแบบเต็มเวลาเลยก็คือเรียนจบมาปุ๊บผมใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยในการลองผิดลองถูกทำคอนเทนต์ที่อยากทำใส่เต็มที่ใส่เต็มร้อยกับ YouTube เนี่ยมันพบเจอเรื่องอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างที่ทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันก็มีในการทำ YouTube แล้วก็ mental นะครับสุขภาพจิตของเรานะครับสุขภาพการทำงานของเรานะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับเพื่อให้ทุกคนตัดสินใจว่า ทำ YouTube หลังเรียนจบดีไหมเอาล่ะก็ไปเริ่มครับผมนี่คือคำถามในวัย ยี่สิบสาม ปีของผม Question of twenty-three เรียนจบมาทำ YouTube ดีไหมไปเริ่มกันครับ แล้วเรากินไง
แล้วกินอย่างนี้แหละกัดเอา
จริงเหรอ
อ่ะอ่ะ
ใครๆก็ทำได้ YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าใครๆก็ทำได้ครับหลายคนอาจจะต้องแบบเฮ้ยโหเราจะต้องมีกล้องมีอะไรใหญ่ๆก่อนไหมแล้วเราถึงจะเริ่มทำผมทำ YouTube มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ก่อนนั้นก็ทำควบคู่ไปกับเรียนนะครับต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มด้วยการมีเอ่อ Osmo Pocket ตัวเล็กๆตัวหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นไปอีกช่วงปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเก้า ผมก็มีการถ่ายคลิปเป็นประจำอยู่แล้วด้วยโทรศัพท์มันเหมือนเป็นการฝึกฝนมาเรื่อยๆนะครับผมบอกว่าไอ้ของพวกนี้มันอยากเริ่มเมื่อไหร่มันก็เริ่มได้เลยนะครับนี่คือข้อดีของ YouTube ว่าเฮ้ยใครอยากทำก็เริ่มก็ทำได้เลยทุก step ที่เราลองทำมันเหมือน process ที่เราพัฒนาตัวเองมาในถึงจุดๆที่เราพร้อมครับฉะนั้นมีโทรศัพท์ใครก็เริ่มได้นะครับเดี๋ยวนี้แอปตัดต่อก็มีในโทรศัพท์ด้วย <laughs> นะครับซึ่งต้องบอกว่าทุกคอนเทนต์ที่เพื่อนๆเห็นมาในช่องนี้นะครับคิดโดยผมถ่ายโดยผมตัดโดยผมลงโดยผม พี อาร์ โดยผมทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลย
โอ้โหใส่มะระเยอะมากมา มะระไปกินเลย
ก็มาแล้วของแม่
อาศัยวินัยครับก็ต้องพูดตามตรงนะครับผมว่า YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้วินัยมากๆจริงๆรู้หรือไม่ครับว่าผมทำ YouTube มาตลอด สาม ปีปีนี้เข้าปีที่ สี่ ไม่มีวันเสาร์ไหนเลยนะครับที่ไม่มีคลิปผมจะมีคลิป spare ไว้เสมอเตรียมที่จะลงตลอดสมมุติว่าเกิดเหตุ emergency ที่ผมไม่สามารถจะลงคลิปได้ผมก็จะดึงคลิป emergency นี้มาลงอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนไปออกทริปมาเลมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมไม่สามารถตัดได้ทันผมก็ยังมีคลิป spare ลงฉะนั้นทุกเสาร์ผมมีคลิปลงทุกเสาร์จริงๆนะครับนั่นแหละผมรู้สึกว่าวินัยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ถ้าเพื่อนๆรับชมตั้งแต่เดือนสอง สาม สี่เป็นต้นมาเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์เล่าเรื่องผ่านรูปโพลารอยด์ใช่ไหมเรื่องราวสถานที่รูปโพลารอยด์อันนี้เนี่ยผมลงวันเว้นวันมาตลอดสองเดือนก็ไม่เคยหยุดเหมือนกันนะครับเราจะต้องทุ่มเทกับมันมากๆแล้วก็การวางแผนสำคัญมากๆนะครับนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ผมได้เรียนรู้คอนเทนต์ครับ นะครับต้องบอกว่า YouTube เนี่ยเป็นเป็นเหมือน opportunity หรือมันเป็นโอกาสที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบแต่นะครับเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราเติบโตขึ้นไประดับหนึ่งนะครับเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า สปอนเซอร์เข้ามานะครับ สิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ YouTube เรายังไปต่อได้ คือหนึ่งคือเราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำแต่เราก็จะต้องมีเงินสนับสนุนเราด้วยถูกไหมครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า YouTube เนี่ยให้เงินไหมให้นะครับ แต่ไม่มีทางที่แค่ค่าโฆษณาจะพอได้ จะต้องมีสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ ถ้าเราเลือกรับสปอนเซอร์เยอะๆนะครับ เราก็จะเสียตัวตนความเป็นเราออกไป เพราะว่าเราจะต้องไปขายของ เราจะต้องพูดในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้จริง ๆ หรือว่าเราถูกเขาจ้างมานะครับ แต่แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกนะครับผมเราเลือกเฉพาะสิ่งที่เราใช้เลือกที่เราเห็นด้วยจริงๆเนี่ยรายได้มันก็จะไม่ได้สูงเท่านะครับ แต่เรายังไม่สูญเสียความเป็นตัวเองนะครับ มันจะแปรผกผันกันครับ ถ้าเราทำทุกอย่างที่เราชอบจริงๆเนี่ยมันไม่มีทางที่รายได้จะพอ โฆษณาจาก YouTube ไม่พอครับ ผมบอกเลยเลย รายได้ อันนี้ผมพูดไปแล้วแหละว่าก่อนหน้านี้นะครับ เรามีคอนเทนต์ที่มันแปรผันกับรายได้ใช่ไหมไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมเลือกรับสปอนเซอร์ด้วยหรือเปล่า แต่ว่าถ้าพูดถึงรายได้นะครับ ถ้าผมไม่ทำคอร์สสอนภาษาญี่ปุ่นนะครับ เรียกว่าไม่พอกินกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ผมเรียกว่าผมก็โชคดีระดับหนึ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องมาฟึบฟับหาเลี้ยงครอบครัวภายในแบบรีบๆอะไรขนาดนั้น เพราะผมมีแผนตั้งใจจะต่อปอโทอยู่ ผมก็เลยใช้หนึ่งปีนี้เนี่ยในการลองผิดลองถูกได้ พูดตรงๆเลยคือรายได้ที่ได้จาก YouTube รวมกับสปอนเซอร์ก็ยังไม่พอครับ ยังไม่พอกินยังไม่ยังไม่ได้อย่างที่ผมตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ยมันจะช้าด้วยซ้ำนะครับ เทียบกับคนที่เรียนจบปุ๊บแล้วทำงานเนี่ย YouTube นะครับมันจะค่อยๆโตเนี่ย แล้วมันจะโตทีละนิดนะครับจนถึงจุดหนึ่งมันจะพุชขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในขณะที่มันไม่โตเราก็หยุดไม่ได้ เพราะถ้าเราหยุดสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันก็จะสูญเปล่านะครับ Looping ครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผม realize ได้หลังจากที่ทำ YouTube เต็มเวลานะครับ ผมรู้สึกว่าพอเราทำ YouTube เต็มเวลาแล้วเนี่ยมันจะเกิดสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่า loop loop ที่เรารู้สึกว่าเอาวะคลิปต่อไปอ่ะมันจะ mass คลิปต่อไปอ่ะมันจะต้องได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิด loop อย่างนี้ขึ้นซ้ำๆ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 เว้ยคืออย่างที่ผมบอกมาเมื่อกี้นะครับว่า YouTube เนี่ยมันจะค่อยๆโตอย่างนี้ ทีละระดับใช่ไหมแต่ว่ามันจะถึงจุดหนึ่งมันจะแบบเฮ้ยแม่งคลิกจริงๆอ่ะมันจะขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมกำลังอยู่ในช่วงของ loop อยู่ครับก็มันยังไม่มีคลิปไหนที่ mass มากๆจนเป็นที่รู้จักขนาดนั้นมันก็จะมา loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับซึ่งสิ่งที่ผมสรุปได้จากการที่ loop อย่างนี้มันเกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเราหวังมากๆว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะ mass ใช่ไหมครับแล้วมัน mass มันก็ดีครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรา หวังมากๆเหมือนกันว่ามันจะ mass แต่มันไม่ mass อ่ะมันจะมีความรู้สึกซึมนิดนึงแต่มันก็ไม่ใช่ว่าหยุดทำนะครับแต่มันจะรู้สึกค่อนข้างจะ ซึมนะครับนี่จะเป็นปัญหาของ mental <laughs> นะครับก็ สภาพจิตใจก็จะแบบเออมันก็ท้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไปต่อนะแต่นั่นแหละ loop อย่างเงี้ยมันจะวนไปเรื่อยๆครับสิ่งรอบข้างครับ ผมเชื่อว่าหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ life coach หรือว่าใครจะบอกว่า อย่าแคร์สิ่งรอบข้าง ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วอะ เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ถ้าสมมติว่าเรามาลองคิดดูดีๆแล้วเนี่ยเรานะครับเรียนจบมาปุ๊บส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆเราก็จะเข้าไปทำงานกันถูกไหมครับแต่ว่าผมเนี่ยก็เลือกที่จะอ่ะ เตรียมตัวเรียนต่อแล้วก็ทำ YouTube เต็มเวลาดีกว่านะครับเพื่อที่จะให้ YouTube mass ผมอยากให้ YouTube เป็นอาชีพหลักของผมมากนะครับมันจะไปช้ากว่าคนอื่นอย่างที่ผมพูดไปในหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับมันจะค่อยๆไปนะครับแต่เพื่อนๆรอบข้างเนี่ยก็จะทำงานละเริ่มมีอาชีพที่มั่นคงนะครับมันก็จะเป็นเหมือนจุดที่เราจะมาคิดนะครับผมถึงแม้เราจะรู้แหละว่าเราไม่ควรไปเทียบหรือว่าเรา ไม่ควรจะไปเหมือนเขามันเป็นกระแสสังคมเขาเป็นอย่างนั้นกัน แต่มันจะมีจุดที่เราคิดครับว่าเฮ้ยนี่กูช้าไปปะวะ อะไรแบบนี้ มันจะมีเข้ามาบ้างในหัวนะครับผมนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกนะคนอื่นที่ทำ YouTube อาจจะ รู้สึกไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ใช่แหละมันเป็นสิ่งที่ผมชอบเป็นสิ่งที่ผมทำแล้วก็มีความสุขที่สุดแต่เมื่อเราเผลอหรือว่าคิดหรือว่าบังเอิญไปมองรอบข้างเราจะมีความคิดว่า กูช้าไปหรือเปล่าวะ นั่นแหละแต่ก็สู้กันต่อไป นั่นคือสิ่งที่ผมสู้มาตลอด ถ้าเราหยุด นั่นคือศูนย์ครับประโยคที่ผมพูดไปแล้วแหละเมื่อกี้ว่า ทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยมันทุ่มเทมากๆนะครับแต่บางทีมันท้อครับแต่ผมก็ไม่เคยหยุดเพราะว่าถ้าทั้งหมดที่ผมทำมาทั้งหมดแล้วเนี่ยผมหยุด ผมนะผมมองว่า มันก็จะสูญเปล่าเลยทั้งหมดที่ทำมา นั่นแหละครับ ทีนี้นะครับผมพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีไปหมดแล้วใช่ไหมทีนี้นะเราจะมาพูดกันว่าผมผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ยังไงนะครับ ผมอยากให้ทุกคนมองแบบนี้นะผมอยากให้ทุกคนมองว่าการภูมิใจในเรื่องเล็กๆมันเป็นสิ่งสำคัญอะการทำ YouTube อะสมัยก่อนผมมี สิบ ยี่สิบ วิวผมก็ว้าวมากแล้วนะครับตอนที่เริ่มทำ YouTube แรกๆฉะนั้นไม่ว่าจะเคยขึ้นไปถึง สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น หรือจะลงมาเหลือ ห้าร้อย หกร้อย หนึ่งคือ สี่ร้อยมันก็ยังเยอะกว่าสิบแล้ววะ สามร้อยก็ยังเยอะกว่ายี่สิบอะไรอย่างเงี้ยได้แค่ยี่สิบก็ยังมากกว่าหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่ผมยึดมาตลอดนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของมันเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วอะผมบันทึกเรื่องราวของตัวเองที่เก็บไว้ดูตอนแก่คือผมตั้งเป้าไว้ว่าแก่ไปผมจะนั่งดูคลิปของตัวเองผมเชื่อว่าแก่ไปผมคงไม่ดู Netflix แล้วล่ะผมคงตามกระแสยุคนั้นไม่ทันนะครับ นั่นแหละและเรื่องสุดท้ายก็คือเหมือนหัวข้อเมื่อกี้ครับถ้าเราหยุดทุกอย่างคือศูนย์แล้วมันก็เป็นอาชีพในฝันของผมเลยด้วย นั่นแหละ ทีนี้มาถึงบทสรุปกันครับคำถามและคำตอบในวัย ยี่สิบสาม ปี เรียนจบมาทำ YouTube ดีไหม ผมเองก็ไม่สามารถคำตอบได้ครับ เพราะว่าผมมองว่าการทำ YouTube นะครับผมมันเหมือนการ gamble อะไรสักอย่าง ไอเดียดีอาจจะมา ไอเดีย ดีอาจจะไม่มา ไอเดียดีมาก็จริง แต่อาจจะไม่ mass เพราะอาจจะยังไม่ดีพอ ดีในสายตาของเรา อาจจะไม่ดีในสายตาของเขา มันมีหลายอย่างครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราพยายาม improve ไปเรื่อยๆ มันอาจจะดีก็ได้ แต่สุดท้ายเราก็จะต้องใช้เวลา หนึ่ง ปีที่เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ work หรือเปล่า ฉะนั้น เรียนจบมาทำ YouTube เลยดีไหมพูดยากครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยของผมนะครับมันจะศูนย์เปล่าเลยไหมที่ YouTube มันไม่ได้ mass ชุ่มเป็นที่รู้จักมากขนาดนั้นจบมาทำ YouTube ดีไหม ไม่รู้สิครับมันคือการ gamble ถ้าคิดว่ามัน work ถ้ามีไอเดีย กลับไปที่ข้อที่หนึ่งครับลองเริ่มทำดู แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมคิดว่าเรียนจบมาทำ YouTube ดีไหมมีความเห็นยังไงบอกผมที่อายุยี่สิบสามปีคนนี้ที ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย นะครับผมโอเควันนี้ตามนี้ครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันทีวันนี้ลาไปก่อนเจอกันครับผมสวัสดีครับ